มาดูกันค่ะว่าคนที่ทะเลาะกับคุณไปนะคะ หรือคนที่ไฟกับคุณไปตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรนะคะ รู้สึกอะไรอยู่ไพ่ทารอตขาคนที่มีปากเสียงหรือว่าทะเลาะกับ เอฟ ซี พี่เมย์นะคะ ตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรคะ ตอนนี้เขารู้สึกอะไรอยู่ ไพ่ขึ้นมานะคะ The Dreamer ตอนนี้อ่ะมีความคิดมีความฝันนะคะ ฝันอยากจะทำนู่นจะทำนี่ทำนั่นฝันหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ เป็นคนช่างฝันเป็นนักฝันตัวยงเลยนะคะ เรามาดูกันว่าตอนนี้สิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาฝันน่ะคืออะไรนะคะ ในช่วงนี้อ่ะเพิ่งทะเลาะกันไปเนี่ยฝันจะทำอะไรมาดูสิคะ เขาคิดอะไรรู้สึกอย่างไรฝันอะไรอยู่ อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็น renewal renewal ก็คือการที่พบปะเจอสิ่งใหม่ๆ เริ่มต้นสิ่งใหม่ การเดินทางครั้งใหม่หรือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ อาจจะย้ายบ้านย้ายที่อยู่ย้ายถิ่นที่อยู่อาศัย ทำอะไรใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆกับชีวิตนะคะ มาดูอีกสิคะว่าตอนนี้รู้สึกอย่างไรอยู่คะ รู้สึกมีพลังอำนาจนะคะ King of เอ่อ King of Wands นะคะ กษัตริย์ถือไม้เท้า รู้สึกมี passion กับการทำงานสูงนะคะ ตอนนี้นะคะ มุ่งมั่นที่จะทำงาน มุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คิดสิ่งที่ฝันอาจจะเป็นเรื่องการโยกย้ายที่ทำงานใหม่ การเปลี่ยนงานใหม่ การทำโปรเจกต์ใหม่นะคะ มาดูอีกสิคะว่าคนที่ทะเลาะกับคุณไปหมาดๆใหม่ๆ ตอนนี้คิดอะไร Life Experience เขากำลังหาประสบการณ์ใหม่ๆกับชีวิตนะคะ ณ ตอนนี้กำลังสั่งสมประสบการณ์ แล้วก็มี passion กับการทำงานนะคะ มาดูอีกสิคะว่ารู้สึกอย่างไรอีกคะตอนนี้ ไพ่หกไม้เท้าทุกคนพลังงานของเขาอยากจะประสบความสำเร็จ เป็นคนที่มุ่งมั่นในการทำงานนะคะ พี่เมย์จากไพ่ที่เล่าเรื่องทั้งหมดนะคะ ไพ่ขึ้นมาเนี่ย สรุปรวมแล้วเรื่องราวเหตุเกิดที่ทำให้คุณทั้งคู่ทะเลาะกัน สิ่งที่เขาคิดอยู่ในใจคือ ณ ตอนนี้มันคือช่วงเวลาที่เขาจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคใดๆทั้งหลายเพื่อสร้างรากฐานความมั่นคงให้กับตัวเองของเขา เขาอยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ เขาอยากเป็นคนที่มีพลังอำนาจมี power กษัตริย์ถือไม้เท้าคือคนที่สามารถที่จะมี power ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ณ ตอนตอนนี้พลังงานของเขามี passion ในการทำงาน โปรเจกต์ใหม่ๆ อยากเปลี่ยนงานใหม่ อยากพบเจอกับสิ่งใหม่ๆ นั่นเองนะคะ นี่คือเรื่องราวณตอนนี้ของ